สวัสดีครับ PP Auto ครับผมแหมตามที่สัญญากันไว้นะครับ สัญญา FC ไว้นะครับว่าตอนเช้านะครับเราจะมารีวิว Honda Accord นะครับให้ดูกันนะครับผมรับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม อ่ะแต่เรามาดูสภาพสดๆกันเลยดีกว่านะครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับปี 2010 เครื่อง 2,000 นะจ๊ะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็เป็น มือเดียวป้ายแดงในเล่มเลยนะจ๊ะ นี่ครับผม นะครับรถที่นี่ครับ PP Auto Car นะครับมีเอกสารครบถ้วนนะครับโอนได้ทุกคันนะครับสบายใจได้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผมนี่ฮะ แหม่แจ่มๆเช้าๆกันไปเลยนะครับ Honda Accord ครับ นะครับปี 2010 นะครับออโต้นะครับแล้วก็เป็นมือเดียว ป้ายแดงด้วยนะครับแล้วก็เป็น 2.0 ด้วยนะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้ เป็นเครื่อง 2,000 นะฮะ รถสวยมากๆนะครับรถไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ทะเบียนสวยด้วย2093ตัวนะครับผม เนี่ยฮะ ภายในก็เรียบร้อยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วย นะครับผม สวยครับ นะครับสวยจริงๆนะครับรถไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ภาษี66ด้วยนะครับใช้กันยาว เดี๋ยวดูภายในกันนิดนึง นะครับรถยังไม่ได้ล้างเลยนะจ๊ะแต่ไม่เป็นไรเราดูกันสดๆกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับผมภายในเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับใช้ได้หมดนะครับ เนี่ยยังดีอยู่เลยฮะยังเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้อย่าง คล่องแคล่วนะครับผม นี่ฮะ นะยังไม่ฝืดยังไม่อืดอะไรมอเตอร์ใช้ได้หมดนะครับผม ภายในก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะ เนี่ยผมเราเป็น multifunction นะครับแล้วก็เป็น cruise control ด้วยนะครับผม ปรับโหมดรูปนะครับกับวิทยุได้นะครับ แล้วก็ หน้ากากคอนโซลกลางเนี่ยก็ยังไม่มี แตกหักเสียหายอะไรนะครับก็ยังเรียบร้อยอยู่นะครับผม ช่องเกียร์ก็ยังเรียบร้อยอยู่นะครับเบาะเบอร์สะอาดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าร้านนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้ดู สดใสกว่านี้หน่อยนะครับแต่นี่ให้ดูแบบสดๆกันไปเลยนะครับผมรับมาจากมือลูกค้าเลยนะครับผมช่องแอร์ก็ใช้ได้นะครับผม โดยรวมก็โอเค ห้องโดยสารท้ายนี่ถือว่ากว้างมากนะครับ เดี๋ยวมาดูท้ายกันหน่อย แล้วก็ลืมบอกไปไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะรถน้ำมันล้วน ยางอะไหล่ก็ยังเรียบร้อยอยู่นะครับยังไม่ได้เช็ดเฉยๆนะครับไม่อาจจะดูสกปรกนิดนึงนะครับแต่ว่าเราเน้นความเดิม นะครับเดิมจริงๆฮะเดิมแบบ เดิมอย่างมากๆเนี่ยฮะดูความเดิมเขาเนี่ยฮะ เนี่ยครับดูความเดิมเขาเนี่ยฮะ จะเดิมไปไหนครับเนี่ย เดิมจริงๆนะฮะอ้าวลืมทะเบียนลืมเก็บ เนี่ยฮะฝาเฟอก็เดิมนะครับ เดิมจริงๆน่าจะบอกให้ ดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทรถนะครับ ชูแวบโช้คอัพใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้ดีอยู่ นะฮะแล้วก็บาร์โค้ดนะฮะสติกเกอร์พวกเนี้ย ก็ยังเดิมอยู่นะครับผมห้องเครื่องนี่ถือว่าเรียบร้อยนะครับมากๆเลยนะครับผม เนี่ยเดิมจริงนะครับ มายังไงเนี่ยก็รีวิวให้ดูอย่างนั้นเลยนะครับ ยังไม่ได้แต่งตัวไม่ทำอะไรสักอย่างไม่ได้ลงแว็กขัดสีเคลือบเงาเลยนะนี่แผ่นเพจครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะจ๊ะ โอ้โหเดิมจริงนะครับห้องเครื่องถือว่าสะอาดมากนะครับ ฝาเฝอก็แห้งนะครับ เนี่ยฮะ ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แม่สวยจริงๆนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละเหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะพาขับวนสักหนึ่งรอบนะครับ ไปพร้อมๆกันเลย มาดูว่า Accord ของเราเนี่ยมันจะ นุ่มนวลกันอย่างไรบ้างนะครับผม โอ้โห เสียงเงียบ ขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึง เข้ามาก็รู้สึกถึงความ ขอปรับเบาะสักนิดนึงนะฮะถึงความเรียบหรูดูแพงนะครับผม แม่ Honda นี่มันเป็น ผู้นำทางด้านยานยนต์ในการออกแบบจริงๆครับ นะครับ นี่ใช้ได้อยู่นะครับแฟบแฟบ อ้าวโอ้โห ยังมีลอตเตอรี่อยู่เลย นะครับ โอ้โห ยังไม่ได้เก็บเลยโอ้จะเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้โห สดจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้การขับขี่ก็ถือว่านุ่มนวลนะฮะ อัตราเร่งนะครับ แล้วก็การขับขี่เนี่ยก็ถือว่า ดี เอาตัวนี้เดียวรู้เลยครับ ถ้าคนขับรถมาอยู่บ่อยๆ ก็จะ พอนึกถึง feel ได้นะครับ ว่าอัตราเร่งการเปลี่ยน1-2สั้น ๆ เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง โอ้รถโอเคเนี่ย มาดูตีวงนิดนึงชวบ center ดีครับ ลืมบอกไปยางใหม่ด้วย นะครับแหมรถระดับนี้เนาะ รถระดับนี้นะเดี๋ยวลองปล่อยมือดู เนี่ยปล่อยมือนะ โอ้โหยาวๆเลย โอ้โหแน่นอนจริงๆเลย แน่นอนอย่างมากๆนะครับ FC นะครับที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม นะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็สภาพแบบนี้เนี่ย ต้องไม่ควรพลาดเลยนะจ๊ะ แม่ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะจะบอกให้ อ่ะ test ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับคันนี้นะครับเป็น Honda Accord นะครับเป็นเครื่อง 2000 นะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อป Multi Function นะครับ Cruise Control แล้วก็เป็นตัวปรับ volume ด้วยนะครับ ABS Airbag นะครับ แล้วก็บอยฟ้าคู่หน้าด้วยปี 2010 ออโต้มือเดียว ป้ายแดงนะครับ นะครับเอาฝาก FC กันที่ 319,000 บาทพอครับ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็จัดไฟแนนซ์เต็มเลยคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 350,000เลยนะครับเพราะเป็นตัวท็อปนะครับ เราขาย FC แค่ 319,000 บาท ก็ได้ Accord สวยๆ ไปครอบครองแล้วนะจ๊ะ อย่าช้านะจ๊ะ FC นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากช่อง PP Auto Car 2 Channel ไว้ด้วยนะครับ ในช่อง PP Auto Car 2 นะครับ Channel ในช่อง YouTube ของเรานั่นเองนะครับผมอาจจะติดตามต่อ EP หน้าครับ ว่ามีอะไรมานำเสนอ แล้วก็มีอะไรมาฝาก FC ด้วย ขอบคุณครับ